สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส สำหรับ biker สายสปอร์ต automatic นะครับ เตรียมตัวเฮกันดังๆ ได้เลย เมื่อทาง All New Yamaha Aerox โฉมใหม่ล่าสุดนั้นกำลังจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเร็วๆนี้กันแล้ว All New Yamaha Aerox เวอร์ชันล่าสุดนี้ยังคงมีการรักษาเอกลักษณ์และแนวทางของตัวรถไว้ได้อย่างชัดเจน โดยนอกจากรูปร่างหน้าตาภายนอกที่แตกต่างไปจากเดิมแล้ว ยังมีไฮไลท์ที่โดดเด่นอย่างระบบ Y Connect ที่ใช้ในการเชื่อมต่อตัวรถกับแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนของเรา เพื่อแสดงการแจ้งเตือนหรือสถานะต่างๆสำหรับเวอร์ชันอินโดนีเซียนะครับ ในการออกแบบ All New Yamaha Aerox 155 ในส่วนของ fairing ด้านหน้านั้น ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถในแนวสปอร์ตของทางค่ายตระกูล YZF มาพร้อมกับไฟส่องสว่าง LED ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และไฟ LED สำหรับส่องสว่างเวลากลางวัน หน้าจอแสดงผลดิจิตอลแบบใหม่ที่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect ผ่านระบบบลูทูธนะครับ ที่สามารถสั่งงานได้ด้วยสวิตช์บนแฮนด์รถด้านซ้าย นอกจากนั้นแล้วยังมีฟีเจอร์อย่างช่องชาร์จไฟแบบ USB ระบบกุญแจรีโมท Smart Key ไฟฉุกเฉิน เซ็นเซอร์ที่ขาตั้ง และระบบเบรก ABS สำหรับรุ่น ABS นั่นเองครับ สเปคของเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด 155 ซีซี 1 สูบ 4 จังหวะ พร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA ที่ทำให้อัตราเร่งของตัวรถนั้นทำออกมาได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆ ย่านความเร็ว มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 14 นิ้วแบบ tubeless น้ำหนักตัวจะอยู่ที่ 122 กิโลกรัม ถังน้ำมันนั้นจุมาให้อยู่ที่ 5.5 ลิตร ดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกด้านหลัง All New Yamaha Aerox 155 ในอินโดนีเซียนั้น จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่น ได้แก่รุ่น Standard และรุ่น ABS ที่จะได้ระบบ ABS และก็ sub tank ด้านหลังมาให้นะครับ ซึ่งคาดว่าประเทศไทยเราก็จะมาด้วยกัน 2 รุ่นเช่นเดียวกัน แต่ฟีเจอร์อย่างระบบ Y Connect นั้นอาจจะยังไม่มีมาให้เหมือนกับกรณีของ All New NMAX หรือเปล่านะครับ แต่ว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ ประเด็นนี้คงต้องมารอลุ้นกัน แต่ที่แน่ๆ อีกอึดใจเดียวเท่านั้นได้เจอกันอย่างแน่นอนครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส